สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอังคารที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่เดือนที่สี่ของปีแล้วนะ เดี๋ยวก็จะถึงสงกรานต์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็พูดบ่อยเหลือเกิน เพราะเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะ มันแป๊บเดียวนี่มันเข้าเดือนเมษาแล้วอะเนาะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่ค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ แต่เราไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่ฟังแล้วรู้สึกดีนะคะ แต่ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแย่หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องโยงเข้าหาเรื่องของตัวเองเนาะ อ๋อแล้วก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่หนึ่งเมษายนของทุกๆปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะ แต่ว่าขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ มาดูกัน เขามีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณวันนี้นะ ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเขาอยากจะให้คุณได้มากกว่านี้อ่ะ แล้วก็อยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขนของเขานะ แล้วก็บอกคุณว่าคุณมีความหมายกับเขามากแค่ไหน เขาเห็นคุณค่าของตัวเขาเองมาตลอดแหละนะ เขาอยากจะบอกคุณหลายๆครั้งเหลือเกินว่าเขาคิดถึงคุณมากมาก เขาพยายามที่จะแสดงออกให้คุณได้รู้นะว่าเขาอะแคร์คุณมากแค่ไหนนะ เขาหยุดคิดเขาอดคิดไม่ได้เลยนะคะ กับสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยเคยมีร่วมกัน เขาอยากจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะ เขาตกหลุมรักคุณทุกครั้งเลยนะคะ เวลาที่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ จริงๆแล้วว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้นะ ไปกันได้นะคะ เขามองเห็นแล้วนะ แต่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นก็ได้ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งผิดหวังในตัวเขานะ อันนี้บอกว่า เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ เขาอยากจะเปลี่ยนไปจากเดิม แต่เขาก็กลัว เพราะเขากลัวการถูกปฏิเสธ กลัวคุณจะปฏิเสธเขา เลยอยากจะทำตัวให้มันดีขึ้น ว่างั้นเถอะเนาะ อืม แล้วก็อยากจะเข้าใจคุณให้มากกว่านี้ ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้นะ มันกำลังกัดกินเขาอยู่นะ มันทำให้เขาคิดมากแหละ แต่เขาบอกไม่ต้องทนกับความไร้สาระกับความงี่เง่าของเขาก็ได้นะ อืม เขาอยากจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ แต่เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ดื่มเพื่อลืมเธอมาอีกแล้วนะคะ นอนไม่หลับต้องพึ่งยาหรือเปล่า passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ยค่ะ มันมากมาย มันล้นเหลือ มันถาโถมเขามากเลยนะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับมันยังไงดี เขาบอกว่าเขาว่าทำให้คุณมีความสุขไม่ได้ ก็เลยทำให้เขาคิดมาก อืม มีบางเรื่องบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณนะ มันมีอะไรบางอย่างที่ยังเป็นความลับ เขาไม่ได้บอกคุณหมดทุกอย่างนะ เขาเสียใจนะ เขารู้สึกแย่ที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ อยากพูดอยากคุยอยากโทรหาคุณอยากได้ยินเสียงคุณนะ ตอนนี้เขาก็พยายามฮีลใจตัวเขาเองอยู่ พยายามจะ move on จากเรื่องเดิมๆจากเรื่องเก่าๆนะ เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเขานะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งคุณและเขาถ้าไม่มีใครยอมเปลี่ยนตัวเองบ้างเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้เหนื่อยล้าอ่อนแรงมากมายเลย ไปไม่เป็นไปไม่ถูกนะคะ คิดอะไรไม่ออก เขาบอกว่าเขาพลาดโอกาสอะไรไป เขาไม่ได้แสดงออกอะไรที่เขาสมควรจะทำนะ เวลาเจอเรื่องอะไรยากๆก็อยากเดินหนี อืม คุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเลยเขาว่างั้น เขาพยายามที่จะเข้าใจตัวเขาเองให้มากกว่านี้นะ เขายังไม่เข้าใจตัวเองเลยอะ แต่เขาบอกว่าคุณเข้าใจตัวเขาเองมากกว่าที่เขาเข้าใจตัวเขาเองซะอีก ดวงตาของคุณเนี่ยช่างมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยนะ เขาพยายามที่จะเอาคุณออกจากหัวก่อนนะ ตอนนี้ไม่อยากคิดถึงคุณให้มากไปกว่านี้ เขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่ทำให้เขากลัว เขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ แต่ตอนนี้ขอเวลาขอพื้นที่ให้เขาหน่อย อย่าเพิ่งกดดันเขานะ เขากลัวว่าเวลาที่อยู่กับคุณเขาจะแสดงความอ่อนแอออกมาให้คุณเห็น เขารักนะคะ รักคุณหมดหัวใจเลยแหละ หมดหัวใจหมดทั้งจิตวิญญาณเลยนะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ เขาไม่เคยเจอใครที่ดีมากๆเหมือนคุณแบบนี้เลย อันนี้บอกว่าอะไร เขาคิดอยู่ว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณนะ ถ้ายังไม่ได้ติดต่อมาหา เขาคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่น่ารักน่าทนุถนอมมากๆเลย แต่ตอนนี้เขาขอโฟกัสอยู่ที่ตัวเขาเองก่อน เขาเสียใจกับการกระทำของเขาที่ผ่านมานะ เขาอยากจะทำให้คุณยิ้มได้ เขาปล่อยให้คนอื่นน่ะมามีอิทธิพลในการเลือกในการตัดสินใจของเขานะ ความรักอิสระความเป็นตัวของตัวเองของคุณเนี่ยนะคะ มันมีเสน่ห์สำหรับเขานะ เขาเห็นว่ามันเซ็กซี่มากเลย การที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยมันทำให้เขาประหม่านะ เสียใจมากนะ อยากกอด เธอคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนเดียวในใจ ไม่มีคำแก้ตัว ยอมเสี่ยง ปรับความเข้าใจ เธอคือคู่แท้ แค่ได้คิดถึงก็มีความสุข อยากอยู่ใกล้ๆเธอ แต่อยู่ใกล้ที่ไรแล้วประหม่าทุกทีเลยเนาะ ผิดไปแล้ว แต่งงานกันนะ อืม ไม่กล้าติดต่อ เอ้า ขอแต่งงานแต่ไม่กล้าติดต่อ เราจะกลับมาพบกันอีก อย่าระแวงได้ไหม เธอผิดนะรู้ตัวไหม สรุปใครผิดกันแน่ เดี๋ยวก็บอกว่าตัวเองผิด เดี๋ยวก็บอกเธอผิดนะ อ้าว เอามาดูอันนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง I like you someone like you นะ คงไม่ใช่แค่ความรักหรอกนะ เขาอยากจะเดทกับคุณ แต่ก็ไม่กล้าติดต่อไง ตอนนี้มันเศร้ามันแซด มันเศร้ามันแซด ตอนนี้มันเศร้ามันแซดมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่ไม่มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันแหละ เป็นช่วงที่ห่างกันไปนะคะ รู้สึกสูญเสีย รู้สึก lost นะเขาอะเนาะ แต่ปัญหามันจะจบลงนะคะ ถ้าหันหน้ามาคุยกันนะ แล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้ ก็จับเข่าคุยกันนะคะ ว่าต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราก็จะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาแบบนี้บ่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ